เปลี่ยนหม้อน้ำรถใหม่
นี่
ของเก่า ฝานี่แตกนะ ฝานี่แตก
ดูดู
อันนี้ก็รังผึ้งก็บี้แล้วเสียแล้วก็เลยเปลี่ยนใหม่เลย เนี่ย เนี่ยเห็นไหม บี้หมดเลยครับ เพราะปกติเขาบอกให้ให้ให้เลาะ เลาะนี่ออกเลาะอันนี้ออกนะ สองข้างแล้วก็เอาอลูมิเนียมใส่ มันก็อยู่ได้แต่ทีนี้โอ้ ขนาดนี้แล้วอย่าไปทำมันเลย เปลี่ยนใหม่เลย
เดี๋ยว
ดูช่างเขาใส่ หม้อน้ำ
เกี่ยวแล้วนี่ลงเออนั่นแหละ จะมีร่องเห็นไหมเกี่ยวข้าง เอาไหม
เออ พี่ไอ้คลิปคลิปมันเก่าเอาออกเลยนะผมซื้อคลิปใหม่มาอยู่แต่ตัวที่มันแตกอ่ะ เออครับผมผมซื้อคลิปใหม่มาอยู่ ตัวไหนที่มันเปาะดึงดึงออกเลยครับ
ดู
ผมสังเกตเวลาเครื่องมันร้อนวิ่งไกลๆนะพอเรามาจอดสักพักแล้วพอเราดับเครื่องนะพี่ พอสักพักนึงอ่ะพอเครื่องมันจะเริ่มเริ่มเย็นมันจะดังเป๊ก เป๊กเป๊กมันเป็นเพราะอะไร
ท่อเสียแล้ว
อ๋อท่อเสียแล้วนะ
ร้อน
พอดู
ขยับแล้ว
เกความลงความร้อนก็ไม่ผิดปกติก็ไม่ขึ้นไม่
เออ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  ยัง
เจ็ดศูนย์ห้าหกงวดนี้จะออกไหมเนาะ เออ ได้ค่า
ทำให้แล้วนะแม่ยานางนะ
ฮะ
ในข้าวกับน้ำคืนก็ยังดี
เออได้ค่าหม้อน้ำคืนก็ยังดีสักห้าสิบบาทยังดี เออ
เคี่ยวเลยนะ อืม ยาวอยู่
วันนั้นไปซื้อหม้อน้ำ ที่ร้านนะมันก็ถามผมว่าเครื่องอะไรพี่ผมบอกว่าโอ้ผมไม่รู้ <laughs> ไม่รู้พี่
ดีก็ดี
เออผมบอกว่าผมมีตัวตัวตัวอย่างมาผมไม่รู้เครื่องอะไรมันไปหยิบมาให้สองตัว
มันเป็นสาม
ตัวที่สองถึงถูก
แอลธรรมดากับตัวดีโฟดีแล้วไทเกอร์มันมีสอง
อืม อืม
จบใส่กระจังเลยเอาไหนคลิปคลิปอยู่ไหนครับ
คิดกันพี่วางให้ถูก ไม่มีตังค์เลยซื้อยางพวกนี้อันนี้พวกนี้มาบูรณะใหม่หน่อยเนี่ยโอ้
โอ้
เออ เออขอเถอะร้อยคูณร้อยอ่ะงวดนี้
อืม
จัดการให้เลยเออ กุเกอะให้ใหม่เลย
ตัวนี้ขามันไม่มีมือนะ นี่ไหม ดีไหม
สรุปแล้วยกทั้งลูก ดี โฟร์ ดี
ไม่รู้
ซ่อมไม่ work เขาก็ทำถนนเสร็จเนี่ยผมต้องล้างบ้านใหม่แล้วเนี่ย โอ้ บอกจะเทวันจันทร์นี่จะได้เทเปล่า
อืม
ป่านนี้ยังไม่เกลี่ยนี่เลยเนี่ยวันอาทิตย์แล้วเนี่ยพรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้ว
อืม อืม
ดูถนนครับ คนงานไม่มีเลยบอก พรุ่งนี้ จะเท อันนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมกองหินก็ยังอยู่เหมือนเดิม เขาบอกพรุ่งนี้วันจันทร์อ่ะเขาจะเทอ่ะ ดูดิกองกองหินก็ยังอยู่เหมือนเดิมเหล็กเหล็กอะไรก็ยังไม่ได้เอามาวางเลย แล้วจะเทยังไงเนี่ย อ๋อเททางโน้นมาเหรอโถเอ้ยที่จริงน่าจะเททางเรานี่ก่อน เออตื่นเช้ามาโหเข็นรถ ออกกันไปเนี่ยตรงพิรัต ไอ้นั่นอ่ะ บืนไปแทบจะไม่ได้เลยอ่ะตรงที่ยืนอ่ะมันเป็นหลุมอ่ะ ข้าวก็กระชอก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  เออ